ทุกคนวันนี้ฟางได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วก็คือ ชุด DIY สไลม์แบบมีเครื่อง งงมากว่าเครื่องเอามาทำไม แต่ว่า กำลังงงว่ามันเป็นแบบ DIY แบบไหน อันนี้มันดูจากข้างหน้ากล่องแล้วมันเหมือนมีสไลม์เป็นตัวหุ่นมาให้เราแล้วเรียบร้อยอะไรไม่แน่ใจว่ามัน DIY แบบไหน ไปเริ่มทำกัน อยากทำแบบนี้แต่ไม่มีเล็บ อะไรที่เขามีมาให้ นี่ น่าจะเป็นเครื่องหมุนหมุนสไลม์นะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ประกอบมาให้ เดี๋ยวเราประกอบไปก่อน ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ มีที่หมุน แต่น่าจะต้องหมุนที่พื้นหมุนแรงไม่ได้น่าจะหลุด มีผง glitter สีฟ้าแบบนี้มาหนึ่งห่อ นี่ glitter สีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มีเหมือนของเล่นกระจุกกระจิกแบบนี้มาอีกหนึ่งซอง แล้วก็จะมีพวกของตกแต่งลายผลไม้แบบนี้มาอีกหนึ่งซอง น่าจะเอาไว้ เทใส่เจ้าตัวนี้ แล้วก็มีน้องสลามดึงดึง มาให้สองอัน เฮ้ย บีบมันมือสุดๆ และก็มีเจ้านี่คู่มือนะคะ เขามีคู่มือมาให้ด้วย เขาบอกว่าอย่างแรกให้ประกอบ อ่ะ เราประกอบอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เอาน้องน้อยยัดเข้าไปในเครื่องเดี๋ยวฟันจะเอาเป็นน้องน้อยสีม่วงก่อน เอื้อ เอื้อ มันงุ้ยมากเธอ อื้ออื้ออื้อ มันน้องน้อยมันเป็นรูปมังกรไหม ทุกคนว่ามันคือมังกรไหม ฟังว่ามันเหมือนมังกรอยู่นะ อันนี้คือตา อันนี้ปาก อันนี้พุงดุยดุยยืดยืด เอาใส่เครื่องกัน ยัง สนุกมาก มันมืออะเธอ เราต้องเปิดฝาหัวน้องน้อยข้างบนออกก่อนนะ แล้วก็เอาน้องน้อยใส่เข้าไป มันจะมีล็อก แบบนี้ แล้วน้องก็จะอยู่ท่านี้ น้องจะนั่งอยู่แบบนี้ ต้องเอาให้ตรงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันรั่วลงมา
เสร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็ให้เราเอาพวก glitter ใส่เข้าไปข้างใน ถุงแรกที่มันจะใส่ก็คือน้องผลไม้ ฉีกถุงเลย แล้วก็เท จึ๊บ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 อ้าวไม่หล่น ถุงที่สองจะเป็นสารพันของกุ๊กกิ๊กเอือ แล้วก็เท ถุงที่สามจะเป็นน้อง glitter สีฟ้าบิงบิงเหมาะกับนี่เลย เหมือนกับสีของที่คนเลยอ่ะ นี่ชิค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 แล้วก็ ฉีก แล้วก็เทลงไปให้หมดเลย เอื้อ
ดูทุกอย่างมันดูเละตุ้มเป๊ะไปหมด เพราะว่าฟางทำหกเต็มพื้นเลยทุกคน
เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ลงไปนะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะมากก่อนก็ได้กลัวมันล้นอ่ะ ค่อยๆใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่อีกได้ไหม ใส่เข้าไป โอ้ glitter ข้างบนสวยมาก เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝา แล้วก็คน ชึบ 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 ให้มันเข้ากัน เข้าไหม คนอีกทางด้วย อือหือ ถ้าคนแรงเกินไปว่ะทุกคนมันจะพังไหมเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ทำการเติมน้ำนะ ด้วยการหมุนตรงนี้ ชื้อให้น้ำมันไหลลงมา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยของไหลลงมา เออกลัวมันล้นว่ะทุกคน เออ ถึงครึ่งหน้าแล้วเอ้ย ไหน ไหน ใกล้เต็มยัง อือ โอเค ไหนลองเอาออกมาดูกันดิ โอเค พอดีเป๊ะ อู้บีบแล้วไหลออกมา เห็นไหมกะแม่นไหมพอดีเป๊ะเลย จากนั้นเราก็นำตัวฝาปิดเกลียวที่เขาให้มามาหมุนคืนน้องให้แบบให้แน่นนะ อึ๊บ อึ๊บ แน่นแล้ว ได้แล้ว ได้ของเล่นมาแล้วหนึ่งตัว เอ้ย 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 สนุกอ่ะ เดี๋ยวทำอีกตัวกัน เปิดน้ำเหมือนเดิม เมื่อกี้หมุนผิดข้างด้วย เปิดน้ำ เอ้ย เอ้ย น้ำไม่พอเหรอ พอไหม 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 เปิดน้ำอ่ะ พอไหม โอเค โอเค แต่ว่าเหมือนพวก glitter มันไหลลงมาไม่หมดอ่ะ glitter มันจะมาค้างอยู่อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ใช้วิธีนี้เลย เอานิ้วอ่ะ ยัดลงไป เอาทุกอย่างยัดลงไป อุ๊ย ดาวค้าง อ๋อ เดี๋ยวไม่ค้างแล้ว ยัดลงไปให้หมด เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในตัวน้องนะ แล้วมือเราก็จะเปื้อเปื้อน สรุปน้องอีกตัวหนึ่งไม่มีอะไรไหลเข้าไปเลย แต่น้องตัวนี้น่าจะมีแบบว่าอุปกรณ์ฉ่ำๆอยู่ในนี้นะ ยัดลงไปให้หมด อือ อือ ดูสภาพ ตอนนี้มือเต็มไปด้วย glitter ยิบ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  เต็มไปหมดเลย
ตอนเล่นมันก็จะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนิดนึงนะทุกคน อย่าลืมเด็กๆที่เล่นกันแล้วก็อย่าลืมเช็ดโต๊ะให้พ่อแม่ด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้พ่อแม่มาเช็ดเองนะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนเล่นเอง แต่ที่ชอบเพราะอะไรรู้ปะ มันมือเธอตอนแรกฉันไม่เคยเข้าใจว่าเด็กๆเขาเล่นแบบพวกสกุชชงสกุชชี่อะไรอย่างเงี้ยไปทำไม แต่มันแบบว่า เฮ้ย มันสนุกนะ มันเหมือนว่าเวลาเราเบื่อเบื่อ หรือเวลาเราโกรธแค้นใครมา อืม อีนี่ปากดี ปากดีมากกว่า เล่นได้เหมือนกัน <laughs> สรุปแล้วก็จะได้น้องออกมาแบบนี้นะคะ สองตัว น่ารักนุบนิบ ที่ฟางชอบคืออะไรรู้ปะ ถ้าเธอแบบว่าของเล่นที่เขาให้มาพวกกิตตรง glitter มันหมดแล้วใช่ปะ เธออยากเล่นอีกเธอก็แค่ปุ๊บเปิดเททิ้ง แล้วเธอก็ไปซื้อ glitter ตามพวกร้านแบบที่เขามีขายอ่ะ มันมีเยอะพวกร้านซื้อ glitter แถวแถวบ้านถ้าเธอมี มิสเตอร์ DIY หรือ เอ่ออยู่ใกล้ๆร้านขายเธอก็ไปซื้อมาถ้าเธออยากให้แบบ glitter ข้างในมันฉ่ำกว่านี้เธอก็ซื้อมาเติมได้แล้วไอ้เครื่องเนี้ยมันก็เล่นได้หลายรอบแล้วไอ้ตัวเนี้ยเธอก็แค่เปิดทิ้งไม่ชอบ glitter นี้แหละเปิดทิ้งแล้วก็เทใหม่เธอสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะคะมันเหมือนของเล่นที่เอาไว้เล่นได้ครั้งเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่นะถ้าเธอเบื่อนี้เธอก็เทหรือว่าถ้าเธออยากเอาไปให้เป็นของขวัญกับเพื่อน เสียงรถแถวบ้านดังมาก เอาใหม่ อ่ะถ้าเธออยากเอาไปให้เป็นของขวัญเพื่อนนะเธอก็แค่ซื้อไอตัวพวงกุญแจมาใส่แล้วเธอก็จะมีน้องไดโนเสาร์น่ารักห้อยไปในกระเป๋าไปโรงเรียน โอ้ฉันชอบอ่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วไม่มีอะไรเลยมันเป็นการเล่นของเล่นแค่นี้เธอและข้างกล่องเขาเขียนว่าเจ็ดบวกก็คือเราก็เล่นได้อย่าไปสนใจว่าใครจะบอกว่าอายุเยอะ อายุเยอะแล้วเล่นไม่ได้นะคะเขาบอกว่าเจ็ดบวกคือเล่นได้เกินเกินเจ็ดบวกแล้วคือเล่นได้ค่ะแค่นั้นคือจบและก็ถ้าใครชอบการรีวิวของฟางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ dislike ขอขอร้องอย่ากด dislike กราบแล้วแบบมันเห็นแล้วมันเสียกำลังใจกดไลค์แทนก็ได้ไม่ต้องกด dislike ก็ได้ กดไลค์เถอะเธออย่ากด dislike เวลาเวลาฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกแบบตอแตนิดนึงรู้สึกแบบเฮ้ย ก็พยายามทำแล้วนะคลิปมาทำไมต้องมากด dislike กันด้วยประมาณนั้นน่ะแต่แบบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ชอบก็กดได้แต่แค่แบบ ขอร้องกดไลค์ให้เป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆมาทำให้ดูบ่อยๆนะจ๊ะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามดูกันมาจนจบคลิปนะคะไปแล้วค่ะแล้ววันหน้าฟางจะมารีวิวอะไรให้ทุกคนดูก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะไปแล้ว